ผมอ่านเล่นดีกว่าคอมเมนต์ สภาพหน้าก็จะนี่หน่อยนะครับเพราะว่า รอชาลีทุกวันทุกวันนี้ยังออกไปขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ไหมครับไม่ขี่แล้วครับตอนนี้เปลี่ยนเป็นพอเราแก่ปุ๊บเนี่ยแล้วก็จะเป็นตามไปนี่จริงๆนะพอเราเราอายุเยอะขึ้นเราก็จะไปขี่อะไรช้าลงหาอะไร แปลกๆที่เรามี คิดถึงเพื่อนๆเลยมาไลฟ์ตอนแรกไม่รู้ว่าจะไลฟ์ยังไงเพราะว่ากลัวแบบ แต่ก่อนชอบคิดว่าไลฟ์มันต้องแบบ ตั้งใจจริงจังเนี่ยเอาเออเรามาคุยสบายๆแบบคนอื่นมันดีกว่า วันนี้เพิ่งเลิกงานนะครับเพิ่งเลิกประชุมกับน้องออฟจ็อบแล้วก็คุยกันนะเก๋แล้วก็ ตอนแรกจริงๆน้องๆทีมมอนายกำลังจะเข้ามาแล้วก็มาจัดโซนเครื่องดนตรีกันใหม่เพราะว่าจะย้ายที่ซ้อมดนตรีไปบ้านนู้นเพราะว่าผมจะเริ่ม ผมเริ่มรับงานร้องเพลงข้างนอกแล้วแต่ด้วยผมรู้สึกว่าโหมันแอบยากเหมือนกันนะเนี่ยเพราะว่าเราไม่มีเวลาซ้อมร้องเพลงเลยแต่ว่าก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ อืมดูทันด้วยแป๊บเดียวนั่นแหละ <laughs> คิดถึงเพื่อนๆอยากมาไลฟ์กันแวบๆหนึ่งแขนใกล้หายยังไม่ไม่ไม่ใกล้ครับอีกยาวไกลเลยก็คือจริงๆมันมีหลายวิธีอยู่ก็คือ ถ้าผ่าเนี่ยมันก็หายไว แล้วก็แผลติดเดียวด้วยเดี๋ยวค่อยไปดูกันตอนนี้เฟือกเหม็นเน่านะครับแต่ว่ายังไม่เปลี่ยนเพราะว่าอะไรเพราะว่าผมจะมีถ่าย งานคอนเทนต์เล่นๆอะไรเงี้ยเผื่อต้องมีลงน้ำก็เลยว่าเดี๋ยวเดี๋ยวไม่กี่วันลงน้ำก็ค่อยไปเปลี่ยนมันอีกทีนึงปล่อยมัน เหม็นเหม็นเน่ากันก่อนอืม คิดถึงทุกคนนะครับเช่นกันเช่นกันคิดถึงเหมือนกัน ก็ดูสภาพกันแบบนี้ไปบ้าง ปีที่แล้วเดือนนี้กำลังหล่อเลย หล่อเพราะว่าไม่หลับไม่นอนช่วงนั้นแล้วพอเริ่มได้หลับได้นอนปุ๊บก็เริ่มอ้วนแล้ว <laughs> นี่เดี๋ยวลองว่าอยากพยายามกลับมาอยู่แต่ยังยังไม่ได้เพราะว่ายังทำนู่นทำนี่อยู่ก็อยู่กันไปแบบสบายๆสนุกนะครับก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพดูแลตัวเองของผมก็คือวันนี้ผมผมทำอะไรตั้งแต่เช้าเลยนะเมื่อคืนก็ทำอะไรถึงเช้าแล้วก็เช้าก็ทำนู่นทำนี่ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะครับแล้วก็ แบบถ้าพูดอะไรไม่ถูกใจก็ต้องขออภัยหลายๆคนด้วยแต่ว่าแบบมันตัวผมเนี่ยรู้รู้ตัวอยู่ว่าแบบว่ามันจะมีอะไรเป็นไงอะไรเกี่ยวกับด้านสุขภาพป่ะนะแต่เราก็สบายๆเพราะว่าเราเป็นงี้มานานแล้ว นอนนอนเดี๋ยวก็นอน เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผม เผื่อใครโซนตื่นเช้าเดี๋ยว พอทำอะไรเสร็จเดี๋ยวเผื่อไลฟ์ไลฟ์เล่นทุกๆวันว่ะเผื่อจะเจอกันไลฟ์หาบรรยากาศไลฟ์คุยเล่น รอดูคอนเสิร์ตผมเนี่ยยังไม่รู้ชื่อร้านเลยว่าไปเล่นที่ไหนเพราะว่าก็คือเอาจริงไม่ใช่เลยยังไม่รู้ชื่อเพลงเลยว่าจะร้องเพลงอะไรบ้างนะครับเพราะว่าอยาก <laughs>